สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งวิธีการใช้งานยอดมัดจำจากระบบ เอ็ม ซี เอส ค่ะ ขั้นตอนแรกให้ทางคลินิกทำการสร้างรายการมัดจำขึ้นมาจากในระบบของ เอ็ม ซี เอส ก่อนนะคะ โดยการไปที่หัวข้อคลังสินค้า ทะเบียนสินค้าและยาค่ะ จากนั้นทำการกดเพิ่มยาทับสินค้าปุ่มสีน้ำเงินค่ะ เลือกเป็นประเภทของบริการและการรักษา จากนั้นให้ทำการระบุชื่อของรายการมัดจำเข้าไปในหัวข้อของชื่อบริการค่ะ ส่วนราคาขายหากเรายังไม่ทราบว่าคนไข้จะวางมัดจำเป็นยอดเท่าไหร่ สามารถระบุเป็นยอดศูนย์บาทแบบนี้ได้ค่ะ เมื่อทำการกรอกข้อมูลครบถ้วนให้กดบันทึกและปิดนะคะ หลังจากบันทึกและปิดเสร็จเรียบร้อยระบบจะทำการบันทึกข้อมูลรายการมัดจำลงไปในระบบให้ค่ะ ขั้นตอนถัดไปจะทำการเพิ่มรายการมัดจำนะคะ เก็บเป็นยอดให้กับคนไข้ได้ใช้งานค่ะ เราจะไปกันที่หน้าแรก จากนั้นให้ทำการค้นชื่อคนไข้ค่ะ ที่จะทำการฝากรายการมัดจำลงไปนะคะหลังจากกดคลิกที่ชื่อคนไข้เสร็จเรียบร้อยให้กดปุ่มสั่งสินค้าและบริการปุ่มสีเขียวขวามือค่ะ จากนั้นให้ทำการออเดอร์รายการมัดจำนะคะ ที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ หนึ่งจำนวน แล้วกดไปที่ชำระเงินค่ะ ระบบจะขึ้นรายการมัดจำขึ้นมาให้นะคะ หากสมมุติว่าเคสนี้คนไข้มีการวางมัดจำจำนวน ห้าร้อย บาท ให้ทางคลินิกระบุตัวเลขยอดมัดจำลงไปในช่องราคาค่ะระบบจะทำการคำนวณยอดสุทธินะคะขึ้นมาให้ค่ะ ในส่วนของยอดรวมสุทธิตรงนี้นะคะ จะเป็นยอดที่คนไข้ต้องชำระมัดจำเข้ามา ซึ่งคนไข้จำเป็นต้องชำระเต็มจำนวนตามที่เราระบุไว้ค่ะ จากนั้นให้ทำการกดรับชำระเงินปุ่มสีเขียว หากคนไข้มีการชำระผ่านช่องทางการโอน ให้เปลี่ยนยอดเงินจากช่องเงินสดมาเป็นช่องโอนค่ะหรือถ้ามีการชำระผ่านช่องทางอื่นๆ ให้ระบุยอดจำนวนเงินที่คนไข้จะวางมัดจำเข้าไปในช่องทางนั้นๆได้เลย ส่วนขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ให้เราทำการระบุประเภทการชำระเป็นมัดจำนะคะ แล้วกดยืนยันการชำระค่ะ หลังจากกดยืนยันการชำระระบบจะทำการแสดงหน้าบิลใบเสร็จขึ้นมาค่ะ ยอดมัดจำ ห้าร้อย บาทที่เราคีย์ไว้จะเก็บเป็นเครดิตให้กับคนไข้ได้ใช้งานค่ะหากเราต้องการตรวจสอบในส่วนของรายการมัดจำนะคะ ว่ายอดมัดจำที่วางไว้เนี่ยหรือว่าที่คีย์ข้อมูลในระบบไว้ค่ะ บันทึกลงไปเป็นเครดิตให้กับคนไข้ท่านนี้แล้วหรือยัง ให้กดปุ่มสีเขียวสั่งสินค้าและบริการขวามือหนึ่งครั้ง กดชำระเงิน จากนั้นกดรับชำระเงินค่ะ รายการยอดมัดจำที่เราคีย์เมื่อสักครู่ค่ะ จะเก็บเป็นเครดิตตรงนี้นะคะ ในกรณีใช้งานเราจะทำการกดปุ่มสีเขียวตรงนี้ค่ะ เพื่อเลือกใช้งานยอดมัดจำเครดิตนั่นเองค่ะ ถัดไปค่ะ หากเป็นเคสที่คนไข้นะคะ ต้องการมาใช้ยอดมัดจำ เราจะทำการกดสั่งรายการนะคะ จากปุ่มสั่งสินค้าและบริการในหน้าแรก หรือในห้องตรวจ ห้องยา หรือห้องแลบก็ได้ค่ะ จากนั้นให้คีย์ชื่อรายการที่คนไข้ต้องการนะคะ และใส่จำนวนที่ต้องการในช่องเลขศูนย์พร้อมกดชำระเงินค่ะ สำหรับรายการตัวอย่างนี้นะคะ จะเป็นรายการ โบท็อกซ์ สองร้อย ยูนิตค่ะ ตัวนี้ราคานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท หากเราต้องการให้ ห้าร้อย บาทมาลบกับจำนวน หนึ่งหมื่น นะคะ เราจะทำการกดรับชำระเงินตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้เพื่อเป็นการใช้งานยอดมัดจำนั้นนะคะ แล้วกดติ๊กเข้าไปที่ checkbox ด้านหลังของรายการที่เราคีย์มัดจำไว้ค่ะ แล้วกดบันทึกตรงนี้ ระบบจะทำการคำนวณยอดส่วนต่างส่วนที่เหลือของยอดสุทธิหรือยอดรวมทั้งหมดที่ลูกค้าจำเป็นต้องจ่ายให้กับเราค่ะ หากระบบคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่จำนวนที่ลูกค้าต้องการลงไป ในช่องที่เขาชำระค่าบริการจริงได้เลยค่ะ จากนั้นก็ทำการกดยืนยันการชำระตรงนี้ ระบบจะทำการออกบิลใบเสร็จค่ะ ซึ่งคนไข้ก็จะมีการชำระค่าบริการเฉพาะส่วนต่างที่ระบบคำนวณให้เท่านั้นค่ะ ส่วนยอดมัดจำที่เรามีการเลือกใช้งานไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ หากย้อนกลับไปเช็คที่หน้าสั่งสินค้าและบริการนะคะ ตัวยอดมัดจำตอนนี้จะเหลือเป็นศูนย์บาทเรียบร้อยค่ะ สำหรับรายการที่ถูกใช้ไปแล้วจะมีข้อมูลบันทึกแบบนี้ให้เลยค่ะ